แต่คนใช้เยอะนะฮุนไดอ่ะ
ดีครับ เกาหลี ใช่เครื่อง 5 สูบ
พัฒนามันดี เครื่องนะคะกับ Hudai H1 นะคะใครใช้ตัวนี้อยู่ก็น่าจะประมาณปี 2005 2008อะค่ะนะคะใส่2ตัวหน้าเครื่องยกแบตออกค่ะ Gen 1นะคะ ใส่ P-SAVE 2ตัวหน้าเครื่องนะคะเอาแบตออกปุ๊บเราจะมีท่อข้างๆนี้นะคะ มันจะมีท่อยางสีดำๆอยู่นะคะเอาท่อยางออกนะคะพอท่อยางออกปุ๊บเราจะเจอคอพลาสติกตัวนี้นะคะเจอคอพลาสติกตัวนี้เราเอาไปแหลมใส่เข้าไปนะคะ นี่
ตอนนี้ถ้าแกยังอยู่แล้วแก 134
ทรงแบบนี้เห็นนะคะ
ปี 2500นี่แก
มีรหัสตอกอยู่นะคะว่า HD ตัวนี้คือ Hudai H1 ตัวแรกนะคะ
134นะ
ยกแบตออกแล้วก็เอาท่อยางของท่อตัวนี้ออกข้างล่างนี่นะคะ
2500นี่แก
แล้วเอาอุปกรณ์เนี่ยเอาไปแหลมอย่างเงี้ยยัดขึ้น นี่เห็นไหมเห็นคอดำไหมคอพลาสติกดำเลยนะแล้วก็เอาไปแหลมเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ดันกึบเข้าไปแล้วก็เอาปลายท่อยางเนี่ยสวมกลับเข้าไป ปลายท่อยางอยู่นี่เห็นไหมสวมกลับเข้าไปตรงปากท่อสีดำนะคะแล้วก็เอาแคมรัดนะคะตัวนี้จะเป็นรหัส HD ค่ะนี่คือตัวแรกของ Hudai H1 นอกนั้นตัว Hudai H1 หลังจากนี้เป็น Gen 2 Gen 3 Gen 4 ตัวใหม่จนถึงปี 2000 ไม่ต้องถอดยกแบตนะคะ มีตัวแรกตัวนี้ตัวเดียวที่ต้องยกแบตออกนะ เนี่ยค่ะใส่เข้าไปอย่างนี้
อยู่ตรงข้ามวัดในเมืองนะ ถ้าพูดถึงชายแม่น้ำนะก็อยู่ตรง
เนี่ยเดี๋ยวให้พ่อใส่ให้แล้วกันเพราะผมมือข้างเดียว แล้วก็มาข้างนี้นะคะมาฝั่งกรองนะคะฝั่งกรอง เราก็ถอดคองท่อยางเส้นนี้ถอดคอเส้นยางเส้นนี้ออกมานะคะตัวนี้เราใส่เข้าไปแล้วลักษณะตัวคล้ายๆกันแต่ตัวใหญ่ลักษณะตัวคล้ายๆกันเอาด้านปลายแหลมเข้าเหมือนกันนะคะตัวจะใหญ่กว่าเพราะตรงนี้คอตามขนาดของเขานะคะตัวนี้จะเป็นรหัส 1Z ค่ะคือใหญ่สุดนะคะบีบอุปกรณ์แล้วดันเข้าไปท่อพวกนี้มันเป็นท่อโค้งค่ะแล้วก็เป็นท่อหยักๆๆอุปกรณ์มันจะหลุดจะฮุบจะเคลื่อนไม่ได้นะคะ รหัสตัว 1Z ค่ะอุปกรณ์มีขอบล็อกเห็นไหมคะพอใส่เข้าไปจะล็อกพอดีและตัวท่อยางพวกนี้จะตัวสูงตัวทรงยาวกว่านี้นิดนึงนะคะพอใส่เข้าไปก็จะล็อกพอดีเลยไม่หลุดไม่ฮุบไม่เคลื่อนนะคะเพราะท่อยางพวกนี้มันมีบ่างมันอยู่แล้วใส่เข้าไปก็ล็อกพอดีแล้วก็สวมกลับเข้าท่อกรองค่ะสวมกลับแล้วก็รัดแคมทั้ง2จุดนะคะทั้ง2จุด ประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็รัดแคมค่ะใส่แค่นี้ค่ะ Hudai H1 นะคะ Gen 1นะคะน่าจะปี 2005ถึง2008นะใส่ตามนี้นะคะยกแบตออกตามที่บอกไปนะคะเพราะช่วงมันแคบ ถ้าอยากหายอืดหายตื้อนะคะตีนต้นมาไปไหลดีเครื่องนิ่งหายสั่นนะคะไม่แตะคันเร่งรถก็ไหลทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะอยากขับขี่สบายช่วงปีใหม่ติดได้เลยนะคะรถอันนี้รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เนาะวิ่งทางไกลอยากจะขับขี่ดีนะคะหายอืดหายตื้อช่วยประหยัดน้ำมันติดจัด P-SAVE ได้เลยนะคะตัวละ600 บาทเท่านั้นเองนะคะแค่ติดสวมเสริมค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องดัดแปลงเลยใช้เวลาแค่ประมาณ20ไม่เกิน30นาทีไปต่อได้เลยนะคะจะไปต่างจังหวัดจะไปไหนนะคะแค่ติดสวมเสริมและไม่มีหมดอายุเพราะอุปกรณ์มันไม่มีรอยต่อเลยออกเลยเชื่อมมันไม่มีทางที่จะหักจะหลุดนะคะมีบานขอบนะคะอุปกรณ์มันไม่หมุนตามที่บอกไปนะคะอากาศมันเป็นตัวหมุนนะคะอากาศเป็นตัวหมุนอุปกรณ์มันอยู่เฉยๆค่ะและเครื่องเป็นระบบไฟฟ้ายังไงมันดูดอากาศเข้าไปโดยออโต้ของมันอยู่แล้วนะคะอากาศกับน้ำมันจะผสมตัวดีขึ้นเลยนะคะช่วยให้รถเราลื่นไหลนะคะเครื่องนิ่งหายสั่นรถดีเซลมีควันเนี่ยจะหายมีควันเลยนะคะรถตระกูลอีซูซุสั่นก็จะหายสั่นเลยนะคะ ลูกค้าเขาติดตามเพจมานานแล้วค่ะมาจากไหนจ้า
มาจากเมืองกาญ
แถวท่ามะกาเหรอ
เมืองกาญ ซอยไปรษณีย์
ยังอยู่ตัวเมืองอยู่นะคะซอยไปรษณีย์นะคะ
ใช่นี่ตัวเมือง
พี่ก็ติดตามมานานแล้วนะคะวันนี้ได้มาติดแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราวอร์มเครื่องไล่ควันแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งกับลูกค้า